ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกุฏิอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นของพระอาจารย์สุริยันนะครับ สิเอามาให้เบิ่งอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่คืออีกหลังหนึ่งเป็นเจดีย์ เป็นกุฏิไม้ ศาลาไม้นะครับ เป็นศาลาไม้ อันนี้แต่สิบ่ใหญ่ส่ำหลังพุ้นนะครับ ผมจะเอาความสวยงามมาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดมีโอกาสมาก็มาเที่ยวมาไหว้พระทำบุญเด้อครับเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็มาแวะผ่านมา นี่คือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ มาไหว้พระทำบุญ ก็เลยเอาบรรยากาศเอาความสวยงามมาฝากพี่น้องนะครับ นี่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับ สวยงามมากๆครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นศาลาไม้สวยๆงามๆครับผม เอามาให้เบิ่งนำกันว่างดงามส่ำใดนะครับเนี่ยครับ โอ้ย งามแฮงครับพี่น้อง ตาอลังการครับ แต่ละหม่องแต่ละหม่องนะครับ ผมสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ครับพี่น้อง สวยงาม เห็นบ่ ผู้ใดมีโอกาสมาไหว้ก็มาไหว้ครับ ผมมาให้พี่น้องเบิ่งจัดไว้สวยๆงามๆ วัดป่าวังน้ำเย็น ศาลาไม้สวยงามมาก เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ความสวยงามนะครับ โอ้ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ งาม เห็นบ่ครับ มาไหว้พระทำบุญนำกันครับผม เอาความสวยงามมาฝากพี่น้องเบิ่งในศาลานะครับ เห็นบ่ครับ หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อต่างๆ เนี่ยครับ งามๆ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชมมาไหว้พระนำกัน เห็นบ่ครับพี่น้อง สวยงามมาก มากราบมาไหว้นำกันครับ เอาความสวยงามมาฝากพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเบิ่งผ่านของผมนี่แหละครับ ผมเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง เอาให้พี่น้องเห็นนำกัน บางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ ผมก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ เห็นบ่ครับ มาไหว้พระนำกันครับ โอ้ สวยงามนะครับ นะครับ องค์แต่ละองค์ก็สวยงามครับ ประดับประดาไว้นะครับ มาให้พี่น้องได้กราบไหว้ครับ นะครับ องค์พระต่างๆ รูปปั้นนะครับ สวยงาม เห็นบ่ครับ สวยๆ งามๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม มาเป็นแรงใจ มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดี ขอให้มีความสุขสุขสุขคนเด้อครับพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ นะครับ ทางออกทางเข้าให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำกันนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้งามบ่ เห็นบ่ครับ ขอบคุณครับผม